เหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ การเงินกำลังเปลี่ยนแปลงโลกอย่างรวดเร็วกว่าที่คิดไว้ พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้กับผู้ลงทุนในอนาคตที่เปลี่ยนแปลงชีวิตพูดถึง Ripple XRP ที่กำลังเป็นตัวกระตุ้นให้โลกคริปโตเต็มไปด้วยความสนุกสนาน และมูลค่าบริษัทก็พุ่งขึ้นเป็นจำนวนมหาศาล CNBC เป็นเว็บไซต์ข่าวการเงินที่มีชื่อเสียงได้เผยแพร่ข่าวล่าสุดว่า Ripple Labs กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดในปี 2025 ซึ่งถือเป็นปีทองของบริษัทโดยมีการระดมทุนรอบใหม่มูลค่า 500 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นจำนวนที่มหาศาลและไม่น่าเชื่อถือ นักลงทุนขนาดใหญ่เช่น Galaxy Digital ของ Mike Novogratz และ Citadel Security ก็เข้ามาลงทุนใน Ripple ทำให้มูลค่าบริษัทเพิ่มขึ้นเป็น 40,000 ล้านดอลลาร์ แต่ที่นี่มีเรื่องน่าสนใจอีกหนึ่งประการคือกลยุทธ์ สะพานเชื่อม ของ Ripple ที่เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างโลกคริปโตกับโลกการเงินดั้งเดิม ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่จะทำได้และเป็นเหตุผลให้ Ripple มีความสำเร็จอย่างนี้ ซึ่งแบรด การ์ลิงเฮาส์ CEO ของ Ripple ได้เผยว่า เราได้รุกคืบอย่างหนักและทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์เข้าซื้อกิจการเพื่อเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองโลกนี้มาโดยตลอด การ์ลิงเฮาส์กล่าวว่าเขาพยายามทำให้สถาบันการเงินดั้งเดิมกล้าเข้ามาทำธุรกิจในโลกคริปโต ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากและเป็นอุปสรรคใหญ่ในการพัฒนา หาของ Ripple และโลกคริปโตอีกด้วย แต่ที่นี้มีอุปสรรคใหญ่อีกหนึ่งประการคือกฎหมายที่ยังไม่ชัดเจนการ์ลิงเฮาส์กล่าวว่า ยังเป็นเรื่องท้าทายที่จะให้สถาบันการเงินดั้งเดิมกล้าเข้ามาในโลกคริปโตเต็มตัวตราบใดที่ความชัดเจนด้านกฎระเบียบยังไม่เพียงพอ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการพัฒนาของโลกคริปโต และการเข้าถึงธุรกิจในอนาคตกฎหมายโครงสร้างตลาดคริปโตที่สำคัญยังคงค้างอยู่ในวุฒิสภา และนักวิเคราะห์หลายคนเริ่มมองว่าโอกาสที่กฎหมายนี้จะผ่านทันภายในปีนี้ค่อนข้างต่ำ นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียด การพัฒนาของโลกคริปโตและการเข้าถึงธุรกิจในอนาคตจะมีผลต่อการลงทุนและการเติบโตของธุรกิจในอนาคตอย่างมาก ความชัดเจนด้านกฎหมายเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการพัฒนาของโลกคริปโตและการเข้าถึงธุรกิจในอนาคตคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณเห็นว่ากฎหมายเป็นสิ่งที่สำคัญมากหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการพัฒนาของโลกคริปโตและการเข้าถึงธุรกิจในอนาคต มาร่วมพูดคุยกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย